สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะพาพวกเรามาสร้างวิดีโอการสอนแบบเห็นหน้าผู้สอนแบบนี้เลย พร้อมกับสไลด์นำเสนอ PowerPoint ค่ะ มาค่ะ มาเริ่มทำไปพร้อมกันเลย
หลายคนก็จะรู้จัก OBS ไปบ้างแล้วนะคะ OBS นะคะก็คือโปรแกรมเครื่องมือสำหรับใช้งานฟรี ที่เราสามารถใช้ในการอัดวิดีโอแล้วก็วิดีโอถ่ายทอดสด OBS นี้ก็จะเหมาะสำหรับนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบวิดีโอแล้วก็วิดีโอเสียง ผู้ใช้ก็จะสามารถอัดวิดีโอกิจกรรมต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด OBS มานะคะ ก็ให้เราไปทำการโหลดได้เลยนะคะใน Google ส่วนใครที่อัปโหลดเสร็จแล้วนะให้เรามาคลิกตรงที่คำว่า OBS Studio นะคะ พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการบันทึกหน้าจอให้เรามาตรงที่คำว่าตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรามาคลิกตรงที่คำว่า Output ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเลือกเป็น 12,000 ตรง Recording อันนี้จะเป็นที่เราจะบันทึกนะคะไฟล์วิดีโอไว้ที่ไหน ส่วนตรงนี้นะคะตรง Recording Format นะก็ให้เราเลือกเป็น MP4 นั่นเองค่ะ มาตรงที่วิดีโอ ตรงวิดีโอนี่นะคะ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกเป็น 1920 นะคะคูณ 1080 นะคะ ทั้ง 2 อันเลย เสร็จแล้วนะคะก็ให้เรากดตกลงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีนะคะอัดหน้าจอแบบใส่หน้าเราไปด้วยนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงที่นะคะ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือก Video Capture ค่ะ กดตกลง มันก็จะขึ้นหน้าจอนะคะ รูปของเราคงไป เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงพื้นหลังเราสามารถนำผ้านะคะ สีเขียวหรือว่าสีฟ้ามาใส่ก็ได้ ในที่นี้ครูก็จะเลือกเป็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้เลยนะ ตามที่เราจะวางตำแหน่งไว้ตรงไหน ย่อขนาดก็ได้ พอเราเลือกตำแหน่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อไปครูจะนำพื้นหลังตรงนี้ออกนะคะ พื้นหลังสีฟ้าออก เราก็มาคลิกนะคะ Video Capture คลิกขวา เสร็จแล้วให้เรามาตรงที่คำว่า Filter ค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรามาคลิกตรงเครื่องหมายบวกด้านล่างนี้นะ เสร็จแล้วให้มาตรงคำว่า Chroma Key ค่ะ กดตกลง ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรง Key Color นะคะสำหรับใครที่เป็นพื้นหลังสีเขียวนะ ก็ให้คลิกคำว่า Green ส่วนใครที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็ให้คลิกคำว่า Blue ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราต้องปรับนะคะ พื้นหลังตามใจชอบของเราเลยนะ นี่ค่ะ พอเราปรับได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เรากดปิด อันนี้เราสามารถขยายนะ หรือว่าเลื่อนไปไหนก็ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการที่เรานำสไลด์ PowerPoint เข้ามาในหน้าจอนะคะ ก่อนอื่นให้เรากดโค้ดตรงนี้ก่อน ให้เราไปที่โปรแกรม PowerPoint นะ เพื่อเราจะไปเลือกงานนะคะ มาใส่เพื่อจะนำเสนอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกงานที่เราจะนำเสนอเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วให้เรามาตรงที่คำว่าการนำเสนอสไลด์ค่ะ มาตรงที่คำว่าการตั้งค่านำเสนอ แล้วก็เลือกนะคะ แบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ ตรงการนำเสนอสไลด์ ให้กดย่อหน้าต่างนะคะ ไม่ต้องปิดหน้าต่างลงไป เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะย่อให้เรา แล้วให้เรามาที่ OBS นะคะ อีกครั้ง ต่อไปนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงเพิ่มเครื่องหมายบวกอีกครั้ง เสร็จแล้วมาเลือกตรง Windows Capture ค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ ตรงหน้าต่างนะคะ ก็ให้เราเลือกเป็นสไลด์นำเสนอนะคะของเรา นี่นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดตกลงค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ปรับนะคะ สไลด์นำเสนอของเรา พอเราปรับได้ตามที่เราต้องการเสร็จแล้ว สังเกตว่ามันจะขึ้นข้างหน้าสุดนะคะ ไม่เห็นหน้าเรา
ก็ให้เรามาคลิกที่คำว่า Video Capture ค่ะ แล้วทำการเลื่อนขึ้นไปข้างบน
แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเห็นหน้าเราพร้อมกับสไลด์นำเสนอของเรา ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแถบหน้าต่างตัวอย่างของเรา ตรงนี้เราสามารถเห็นได้แค่คนเดียวนะคะ ก็คือจะดูตัวอย่างก่อนที่จะนำเสนอมาตรงทางด้านขวามือ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะนำเสนอ ก็ให้เราคลิกไฟล์นำเสนอที่เราย่อไว้นะคะ ขึ้นมา อันนี้เราจะกดเลื่อนนำเสนอตรงนี้นะคะ นี่เราก็สามารถนำเสนอไปได้เรื่อยๆ แล้วก็กดเปิดไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะกดนะคะ บันทึกวิดีโอหน้าจอก็ให้เรามากดเริ่มบันทึกตรงนี้นะคะ หรือว่ากดหยุดบันทึกตรงนี้นะคะ พอเรากดบันทึกหรือหยุดบันทึกไปแล้วนะคะ ไฟล์วิดีโอของเราก็จะไปขึ้นที่ไฟล์ที่เราบันทึกไว้นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับการอัดคลิปวิดีโอคลิปการสอน แบบเห็นหน้าผู้สอนพร้อมงานนำเสนอไปด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนักศึกษาสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ